คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่หยาบคาย ความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ น้องๆทุกคนที่รับชมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะนะ ถ้าพร้อมกันแล้ว สาม สอง หนึ่ง go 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 เลือกเลย
Looks like fun.
ไอ้ป้า
I love this part!
โอ้โห ไอ้เหี้ยขนาดแบบ
เห็นอะไรสีม่วงๆเลยพี่เจอกัน
Must.
เฮ้ยมีคน
นี้ดิเหี้ย
ที่สนามต้องแบ่งปันของผมแล้ว
Got our first worm pool, compadre.
แหละ
How about a wee pick me up?
You're gonna have to move in my
ตรงนั้นมีคนนะพี่
มีเหี้ย เพียบเลย
Enemy rather close.
อ่า
ฝั่งนี้มีปะ
จะตายจะตายด้วยเหี้ย
They're shooting at me. Reloading.
ไม่ไหนแล้ววะ
วาร์ปหนี
หน้าผมพี่
Just need a wee pick me up.
Taking fire!
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กู
โอ้
เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย
Shooting at me.
เกาะแตก
ตัวแต่สองตัวเหมือนกันตรงผมผมโดนตามเลยพี่
Got him.
น้องเพื่อนเป็นตัวหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Killed a hooligan.
ของกูตายมาแล้ว
อ๋อผมโดน ตามโดนตาม
Down one.
Reloading.
ตาม
ปั๊บ
Charging shields.
มึงอยู่ไหน
ผมน็อกเพื่อนเป็นแถวๆนั้นนะพี่ข้างล่างตรงคอนเทนเนอร์อะ
Healing. We've got company.
เพื่อนตายไปตัวนึงแล้วเดี๋ยว
Must move faster.
พี่ข้างหลังผม
ข้างหลังมึงเหรอไหนวะ
แถวๆเนี้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่
Got trouble here.
โอเคโอเค
ได้ยินเสียง
Getting you
เจอละ
ไหมเหล็กเหล็ก
back.
Watch out, darlings. Baddie nearby.
มีตรงนี้ตัวหนึ่งเสียง
Oh, look. Someone wandered into our safe space. Firing!
ของกูเลย
เฮียแล้วเฮียแล้วเอ้า
ตรงผมเลยพี่
ตายตายตายตรงกูตาย
Got him.
ไหนตรงมึงมีวะไหนวะ
สวย
จัด
Then it's far.
จบ
I mean, I'm still good. Woo! Nailed that whole squad.
นี่ยังไม่ได้รูทนะ
Supply bin here. Pure. Being shot at.
มีตี้หนึ่ง
And we're shooting.
ที่หนึ่งเหรอ
ตี้หนึ่งมีตี้ หนึ่ง
Yo, we should def check out that care package.
ผมอยู่ตรงไหนอะ
Frag grenade.
ไอ้ที่ได้แป๊บนึง
Grenade! Shields recharging.
Thermite out. Throwing thermite.
Reloading.
วิ่งไปเป็นรูนะพี่
Faster, faster, faster!
แป๊บนึง
Another wee pick me up.
See through the veil.
อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว
Numpty spotted.
ต่อขาวอยู่เลยเฮีย
Reloading. What's a wee thing?
I am taking fire. I'm down.
เฮียทำไมน้องอีกแล้ววะ ปวดหัววะเฮีย
They're shooting at me!
โดนซ้ำมันเหรอพี่ ไม่ห้ามเลยเหรอ
Reload.
ต่อต่อวะ
Enemy down.
ผมกำลังบิน
เฮียเอ้ยกูโดนวงว่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียเม็ดเดียวตาย
A wee numpty right here.
เม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายนี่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 
Reloading.
ชุบเพื่อนอยู่
Better not.
เออเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตาย ไม่ไรไม่ไรวงมันนั่น นะ
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
เพื่อนมันน็อกเหลือตัวใต้ดินตัวเดียวพี่
มือเฮีย
ปั๊ม
Just a tick. Healing up.
เอาเลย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 
พูดแล้วนะ
ประตูอยู่แถวนี้ไอสัตว์
ไม่เสียงคนอยู่
โคตรผิดโว้ย เอ้ยเอาแล้ว
Shooting at me. Reloading.
ตายละเอาละ
อ๋อตัวเดียวเหรอ
มึงมี
And that was the last one.
กระสุนส้มใช่ไหมโอเค
เก็บแกดเจ็ตหน่อยจ้า นี่หลังนี้หลังนี้มันอยู่มันอยู่ นี่ไงรอรอรอสลิงมาเปล่า
ได้ละ
มันเห็นหรือเปล่า
จะตายก่อแตกก่อแตกก่อแตกก่อ
อ๋อตรงพี่อาร์ม
แตก
Pulling the trigger.
กำลังชาร์จที่
Reload.
เอนิมี่
Being shot at. Singularity deployed. Mind your car keys.
Jump that out.
แต่เฮียตี้แม่งต้องมีตี้เสือกแน่นอน
Another wee pick me up.
เฮียไม่มีว่ะ
หน้าผมพี่เอาหน่อยเจ็บแล้วสวยนะครับ
เอามาได้ละ
I need more juice. Using a Phoenix kit.
เฮ้ยมีตัวโดนออก <laughs> โดนแล้ว เจอจะแพทกูสี่
Shooting at me. Cracked it.
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
Recharging.
หน้าผมพี่
เออ
เชื่อละ
เฮ้ย
I got some bad guys here.
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
Being shot
ตัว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 อยู่กูอยู่กูตัวท้าย
at. Going here.
นี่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  สอนรับมาหน่อยวะสอนรับมาหน่อยสอนรับมาหน่อย
Enemy here.
ต่อยเลยพี่
เจ้าพระเจ้าสอนรับต่อยก็ได้
ต่อยเลยต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
สอนรับ
ไม่นะ
โอ้สวยมันมีกอดทองสวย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 
มีกอดทอง
สอนรับต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว สวยสวยสวยรีบดึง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 เลย
สลามไปดึงนะ
สวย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 สอนรับดึงทีสอนรับดึงกูทีดึงกูที โอ
เฮ้ยผมเฮ้ยผม้ดึงให้ผมดึงให้ผมดึงให้ผมดึงให้
ยเฮีย
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มีอะไรเผาทองเหรอ
เดี๋ยวเผาใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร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 ดึงเดี๋ยว
เอา ก่อนเอาก่อนนี่
I'm using a Phoenix kit,
วงวงวง
ไม่ทัน
pals.
วงวงหนึ่งนาที
โอ้ยเฮียไม่มีแม็กว่ะไอสัตว์เซ็ง
ขอเคียว
แป๊บนึงกูหากระสุนก่อนเฮีย
เลยว่ะ
โอ้กระสุน ส้มโอเคอะ
forty-five seconds, and the ring ain't far at all.
ครบแล้วไอสัตว์
โอ้ยได้แล้วแม็กทองไอสัตว์เอ้ย
ตอนนี้ได้อยู่อ๋อ มีแกเห็นล่าสุดคืออยู่บนหัวนะบนหัวนั่นนะ sniper อะล่าสุดอะนั่นไง
Bad guy, outside our orbit.
เฮ้ยอะไรไอสัตว์
มันเล่นอยู่
Bad bots are shooting at me. We're shooting. Recharging my shield.
มอยพวกนั้นที่ดิ เออสอนรามดูพวกเฮียนั่นไว้เลย
พี่อามเอาไอโอนด้วย
เอ้ยจะล่วงแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้โอนโอนโอนตรงนั้นไม่ได้
ไม่ผมยิงมันจะล่วงตัวหนึง
กอดแดงกอดม่วงข้างบนอ่ะ เฮ้ยแต่มันต้องลงมานี่หว่าใช่ปะ ตรงมันต้องมันตรงมันต้องลงมาเปล่าวะ
อยู่นี่พี่
You fancy a wee stroll this way? Being shot at.
โอ้ยตรงเราโคตรได้เปรียบเลยพี่
สลามมาแล้วมาแล้ว
Pull the trigger.
เกาะได้เหรอ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก ตรงสลิงสลิง
เกาะเกาะเกาะแดงเลยเหรอ
โหเฮียอันติเหรอวะ
ระเบิดถอยมาพี่ผมวางจะแพทฮะเนี่ย
เลย
หนีมาก่อนหนีมาก่อนมันแรงมันแรง
โดดได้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 กูขึ้นมาละกูขึ้นมาละ
พี่เล่นนะเดี๋ยวผมฝั่ง
Bad bots are shooting at me. Reloading. Unleashing my singularity. Reloading.
ถ้าผมอยู่นะ
Recharging my shields.
สลามชิวแบตใหญ่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือพี่เอาปะ
เหลือใหญ่เยอะปะ
เหลือสามอันอ่ะ
โอเคขอขออัน
พอ
ตรงในนั้นนะสอนรามใต้ตีนใต้ตีน มีแกดเจิตปะ
ตัว
ไม่มีพี่หมดละ
โอเคโอเคโอเค
Keep calm, darlings.
ส่วนนี้ตีหนึ่ง
Tossing a thermite.
ใช่โอนตรงมึงอ่ะ
ข้างในตี หนึ่งเยอะมากเลย
Pulling the trigger.
We got some enemies right
เฮ้ยผมเจอแล้วหลังรถ
Shields recharging.
สวย
มันประเด็นคือมันมัน
อ่า
เฮ้ยมุมมุมผมมุมผมแง้มตีมได้พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหเฮียเกาะกูหมดเหรอ เกาะกูหมดเลยว่ะ
ล็อกตัวพี่
เฮีย
Arc Star.
กูเกาะหมดเอา
Look out, grenade!
วันแป๊บนึงนะเพื่อน
แตกจะแตก
They're not getting back up from that.
ช่วยยิงสอนรามช่วยยิงช่วยยิง
Reload.
Enemies right here.
พี่ตัวเองพี่เล่นเลย
Ring's closing in forty-five and we're right next door. You're dead brilliant, that is.
เฮ้ยพี่เอ้า พี่
Got our pal's banner. Eyes sharp, the ring's near,
มันน็อกอยู่นี่ ชูทอง
ใช่มันน้องมันน้องอยู่
and closing in thirty.
พี่มีชูทองตัวเนี้ยยิงเลย
เข้าใจนั่นทอง
ตัวไหนตัว
ที่อ่ะมึงต้องเจอ finish จากกูแล้ว
บอลเพื่อนอยู่ปะเนี่ย
ฮัลโหลช้อนแม่งเลยกอดทองไอ้สัตว์
เพื่อน
วงมานะพี่
อยู่ปะวะบอลบอลอยู่ปะเมื่อกี้เสียงบอลปะ
Ten seconds, dears. The ring's close and we're cutting it. Well, close.
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ในบ้านพี่โดมน่ะใช่ตีหนึ่ง
Arcstar. Tossing it there, mate.
เพราะว่ามันปลาไอ้นี่มามันจะออก
ใช่มันจะออก ดูหลังให้ทีนะคุณดูในบ้านนะ
Reloading.
ในบ้านสู้กัน
มีระเบิดไว้พี่ยัดเลย มีระเบิดไหมพี่ตาลามีระเบิดปะ ปาไปเลยพี่ ตี เดียวตีเดียวเหลือตีเดียวแล้ว
All those numpties are down for the count.
พี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
มันโดนบีบพี่มันโดนบีบ
Pick me up, deployed.
เอาได้นะจริงๆอ่ะ
ไม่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 วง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 เออวงเราได้เปรียบ
ได้เปรียบนะผมไม่ได้เปรียบ เลือดไม่ดับ
เหี้ยมองไม่เห็น โอ้เว้ย ห่วยกูไม่น่าเข้าไปเลยว่ะ
เจ็บนะพี่โดน
โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้ยเฮียเจ็บปวดว่ะ ไม่ทันละโอ้โห
อือหือเฮียเอ้ย
ที่เข้าไปในวง
เออเฮียพี่เข้าไปในวงไอสัตว์
เหมือนผมเลยพี่ผมขอโทษ
ลืมดูวงไอสัตว์ อ้าย
ไอ้ที่จ่องเนี่ย
เชี่ยจะปวดเลยไอสัตว์
Good.